สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาแนะนำหนังสือที่ได้ซื้อมาจากงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ซึ่งเพิ่ง จบไปเมื่อวันที่ หก เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ ก็ซื้อหนังสือมาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเป็นกลุ่มๆไปนะครับ กลุ่มแรกจะมาแนะนำที่เป็น นิยายเรื่องสั้นเรื่องยาวคลาสสิกของไทยก่อนนะครับ เริ่มจากเล่มแรกนะครับ ชื่อว่าซอยเดียวกันของคุณวานิช จรุงกิจอนันต์นะครับ เป็นรวมเรื่องสั้นรางวัลซีไรต์ปี สองห้าสองเจ็ด นะครับ ชื่อหนังสือที่ตั้งว่าซอยเดียวกันมาจากเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งที่นำมารวมเป็นชื่อหนังสือ ไม่ได้หมายความว่าเรื่องสั้นที่นำชื่อมาเป็นชื่อหนังสือนี้จะเป็นเรื่องที่เด่นที่สุดหรือเป็นเรื่องที่อยากจะอวด ถ้าจะพูดถึงอยากจะอวด ผมอยากจะอวดเรื่องสั้นทุกเรื่องที่รวมอยู่ในเล่มนี้ วานิชจรุงกิจอนันต์นะครับ ซอยเดียวกัน เล่มนี้ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ผมซื้อ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากสัปดาห์หนังสือที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวมาดู สารบัญกันนิดนึงนะครับ ก็มี เรื่องสั้นหลายเรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่เพลงใบไม้เมืองหลวงที่นี่มหาวิทยาลัยผาธิกรรมกานะครับ เล่มนี้ผมผมเคยอ่านตั้งแต่สมัยเด็กๆ แล้วก็เรื่องที่ชอบที่สุดก็คือเรื่องกานะครับ อ่านแล้วอยากจะแนะนำว่ามัน น่ากลัวมากนะครับ ก็ เลยอยากจะเก็บสะสมกันใหม่อีกครั้งนะครับ เรื่องถัดไปคือเป็น หนังสือรางวัลซีไรต์ของคำพูนบุญทวีนะครับ ลูกอีสาน อันนี้มีหลาย edition มากเลย edition นี้ก็เป็น edition ประหยัดนะครับ ฉบับนักเรียนนะครับ แต่เนื้อหาก็ยังครบถ้วนอยู่นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทก็ซื้อมาในราคาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เป็นนวนิยายรางวัลซีไรต์ในปี สองห้าสองสอง นะครับ แล้วก็ ถือเป็นหนังสือดี หนึ่งร้อย เล่มที่คนไทยควรอ่านนะครับ ข้าพเจ้าดีใจและภูมิใจที่สุดที่ลูกอีสานที่เปรียบเสมือนลูกสาวสุดที่รักไปอยู่ในอ้อมกอดของคนอื่นแล้วได้กลับมาอยู่กับข้าพเจ้าด้วยความเป็นไทย และสดใสน่ารักขึ้นอักโข เนื่องด้วยข้าพเจ้าได้เพิ่มเติมสาระที่อาจเป็นประโยชน์แก่ผู้สนใจศึกษาเรื่องราวอีสานแท้ จนหนังสือหนาหรืออ้วนขึ้นกว่าเดิม ข้าพเจ้าจึงขอเรียนต่อผู้ซื้อลูกอีสานเล่มนี้ด้วยความจริงใจว่า กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ยังสนใจผลงานของคำพูนผู้เกิดจากแผ่นดินอันแห้งแล้งของไทยในยุคหนึ่ง คำพูนบุญทวีบางส่วนจากคำนำ ตุลา สองห้าสี่สอง นะครับ สำนักพิมพ์โป๊ยเซียน ถัดมาจะเป็นงานเขียนของคุณ เสนีสวภาคพงศ์สองเรื่องนะครับ เรื่องแรกเป็นเป็นพิมพ์ใหม่ทั้งสอง สองเรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกก็คือความรักของวรยานะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ถูกตีพิมพ์มาน่าจะประมาณปี สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด นะครับ เอ่อ เก่าแก่มากเลยนะครับทำปกใหม่เป็นปกแข็งแล้วก็ สวยงามมากนะครับของสำนักพิมพ์มติชนทั้งสองเรื่องเลยนะครับ และอีกเรื่องที่ดังมากของคุณเสนีสาวสาวพงศ์ก็คือ ปีศาจนะครับ จริงๆผมผมลืมให้ดูไปว่าปกเนี่ยมันมันเป็นปกที่ สามารถถอดมาแล้วจะเป็นรูปอีกรูปหนึ่งนะครับ อย่างอันนี้คือความรักของวรยาก็จะเห็นอันนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นปกนะครับ ส่วนเรื่องปีศาจก็เช่นเดียวกันนะปีศาจเนี่ย รวมเล่มน่าจะ ประมาณปี สองพันห้าร้อย นี่ก็ หกสิบห้า ปีมาแล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่มาก่อนกาลเพราะมันพูดถึงพลังของหนุ่มสาวในการเปลี่ยนแปลงสังคมในยุคที่ขบวนการของคนหนุ่มสาวยังไม่ปรากฏ และความตื่นตัวของจิตสำนึกยังซบเซา มันจึงเป็นหนังสือที่ผู้เขียนเขียนขึ้นจากความหวังความเชื่อมั่นในคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และการฝันไปข้างหน้าว่าสักวันโลกใบใหม่จะก่อตัวขึ้นที่เส้นขอบฟ้าไม่ว่าจะต้องอาศัยเวลายาวนานเท่าใดก็ตาม ประจักษ์ก้องกีรตินะครับ ทั้งสองเรื่องนี้ก็ ซื้อมาในราคาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสำนักพิมพ์มติชนนะครับแล้วก็ปกกระเท่มากเลยนะครับ เราเหมือนจะเห็นปีศาจซ่อนอยู่นะครับและพอเปิดมาก็ เต็มเลยครับ แล้วก็มีด้านหลังด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็น เอ่อถือว่าเป็นงานวรรณกรรมไทย ก็คือละครแห่งชีวิตของหม่อมเจ้าอากาศดำเกิงนะครับเรื่องนี้ถูกตีพิมพ์นานมากเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เกือบร้อยปีมาแล้วนะครับ เอ่อเป็นต้นแบบของนิยาย แนวต่างแดนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า exotic novel นะครับ หนังสือเล่มนี้เขียนสำหรับคนไทยและชาติไทยซึ่งข้าพเจ้ารักและต้องการให้เป็นสุข นะครับ เป็นเรื่องของเมืองสวรรค์และเมืองน้ำตาของคนไทยผู้หนึ่ง ซึ่งมีโชคหมุนเวียนเปลี่ยนกลับอย่างประหลาดพิสดารอันเต็มไปด้วยคารมความรักชาติรักเพื่อนรักหญิงความโศกความหอมหวานและรอยยิ้มที่เปรอะเปื้อนด้วยน้ำตาของชีวิต ตัวสำคัญในละครแห่งชีวิต เมื่อข้าพเจ้าได้อ่านหนังสือละครแห่งชีวิตโดยฝีปากหม่อมเจ้าอากาศดำเกิงในปีพศสองสี่เจ็ดสอง สวรรค์เป็นพยานว่าข้าพเจ้าได้อ่านรวดเดียวจบ ข้าพข้าพเจ้าไม่เคยอ่านหนังสือขนาดยาวห้าร้อยหน้ารวดเดียวจบ ละครแห่งชีวิตเป็นหนังสือเล่มแรกที่ทำให้ข้าพเจ้ามีความสำเร็จในงานอ่านหนังสือ ข้าพเจ้าจับใจในความสามารถของเพื่อนผู้นี้อย่างยิ่งและข้าพเจ้าได้รีบเขียนจดหมายแสดงความปีติยินดีอย่างใหญ่หลวงไปยังผู้แต่งในวันรุ่งขึ้น ศรีบุรพาหรือนามปากกา ของคุณกุหลาบสายประดิษฐ์นะครับได้เขียนวิจารณ์ไว้ จากชีวิตหม่อมเจ้าอากาศในโลกหนังสือบทความไว้ลายลงในนิตยสารผู้นำ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองสี่เจ็ดห้า นะครับ เล่มนี้ของสำนักพิมพ์ ดอกหญ้า สองพัน นะครับราคาเต็ม สองศูนย์เก้า แต่ซื้อมาในราคาที่ถูกมากลดพิเศษเหลือแค่ห้าสิบบาทเอง เอ่อควรแก่การเก็บสะสมเป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวให้เราดูด้านในกันนิดนึงนะครับ แล้วก็มีปกที่พิมพ์ ในครั้งก่อนนะฮะตั้งแต่สมัยสองสี่แปดห้า สองห้าหนึ่งสามนะครับ สองสี่เจ็ดสี่อันนี้เป็นใบประกาศโฆษณานะครับใบปลิวในสมัยนั้น อันนี้เป็นรูปของหม่อมเจ้าอากาศดำเกินนะฮะท่านประพันธ์เรื่องนี้ตอนอายุแค่ยี่สิบสี่เท่านั้นเองแต่ว่า เอ่อเสียดายที่ท่านเอ่อสิ้นชีพิตักษัยเมื่ออายุเพียงยี่สิบเจ็ดที่ประเทศฮ่องกงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต้องยังมีผลงานอื่นๆอีกที่รู้จักกันอีกเรื่องถัดมาก็คือผิวขาวผิวเหลืองนะครับ ในเรื่องละครแห่งชีวิตเนี่ยก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่บทนะครับแล้วก็ เอ่อเริ่มเรื่องได้น่าสนใจมากตั้งแต่ปฐมวัยของตัวละครในเรื่องนะครับจนได้ผจญภัยไปในต่างประเทศต่างแดนนะครับ นี่เป็นกลุ่มหนังสือไทยนะครับ ต่อมามีวรรณกรรมจีนอีก เอ่อสองเรื่องนะครับที่ ได้ซื้อมาด้วย อันนึงก็คือ เอ่อ ความฝันในหอแดงนะครับก็คือ Dream of the Red Chamber นะครับ อันนี้เป็นการ พิมพ์ใหม่จริงๆความฝันในหอแดงเนี่ยฉบับเต็มๆเนี่ยมันโหหนาใหญ่หลายเล่มมากหลายพันหน้ามากเลยนะครับเป็นสี่เล่มใหญ่ๆจบแต่ว่า ในเวอร์ชันเนี้ย สำนัก พิมพ์จีนเขาได้จัดทำเวอร์ชันย่อแต่ก็ยังคงเนื้อหาไว้ครบถ้วนเพื่อให้แปลเป็นภาษาต่างๆนำเสนอให้กับผู้อ่านทั่วโลกนะครับ จึงเกิดฉบับ ฉบับอาจจะเรียกว่าฉบับย่ออันนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ ซึ่งความฝันในหอแดงเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่วรรณกรรมเอกของโลกใบนี้นะครับซึ่งประกอบด้วย ซ่องกังสามก๊กไซอิ๋วและก็ความฝันในหอแดงนะครับ อันนี้จัดพิมพ์และจำหน่ายโดยสำนักพิมพ์แสงดาวนะครับราคาเล่มละสามร้อยแล้วก็ซื้อมาในงาน ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ในแต่ละบทมันยังไงกันบ้างนะครับ จริงๆมันมันมีตั้งสามสิบเอ็ดบทนะครับแล้วก็ถูกย่อมาแล้วก็ยังเหลือเกือบสามร้อยหน้านะครับ อันนี้ก็มีภาพเฉาเสวยฉินนะครับเป็นผู้ประพันธ์นะครับ แล้วก็มีสแตมป์จีนชุดความฝันในหอแดงนะครับลงรูปมาให้ดู แล้วก็มีการถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์นะครับ ลงในด้วยหนังสือด้วยนะครับ ภาษาจีนอ่านว่าหงโหลเมิ่งนะครับ คุณยศไกรสอตันสกุลนะครับเป็นผู้แปล เรื่องมันเริ่มจาก กล่าวถึงตัวละครหลักสิบสองหญิงงามที่เมือง จินหลิงนะครับแล้วก็ ทำให้เราเข้าใจประวัติคร่าวๆของตัวละคร เอ่อสิบสองตัวนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะ เริ่มเรื่องในบทที่หนึ่ง เจียอี้ชุนพบรักนะครับ เรื่องนี้ถูกวิจารณ์ว่าเอ่อ ซ่อนความหมายในงานเขียนไว้ สองถึงสาม ชั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเล่มเวอร์ชันเนี่ยผู้แปลก็ยังได้พยายามไขปริศนาที่ซ่อนอยู่ในตัวหนังสือ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องความฝันในหอแดงไว้ให้ผู้อ่านเข้าใจเพิ่มเติมด้วยนะครับ ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ เป็นผลงานกำลังภายในของเนี่ยอู้เซงนะครับเนี่ยอู้เซงเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้า เคยอ่านผมผลงานของกิมยงหรือโกเล้งเนี่ยก็ควรที่จะต้องอ่านผลงานของเนี่ยอู้เซงด้วยเพราะว่าเนี่ยอู้เซงเนี่ยถือเป็นคนที่เขียนนิยายกำลังภายใน ดังเป็นปรมาจารย์ หนึ่งในสามเอ่อ เทียบเคียงกับโกเล้งแล้วก็กิมยง นะครับ ซึ่งงานของเนี่ยอู้เซงเนี่ยที่ที่ดังเนี่ยก็คือนางพญาผมขานนางพญาผมขาวนะครับเจ็ดเอ่อนักกระบี่เทียนซานนะครับแล้วก็จริงๆเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ก็ดังอีกเรื่องหนึ่งรอยแหนเงาจอมยุทธแต่ตอนไปสร้างเป็นซีรีส์เนี่ยก็คือ สร้างเอ่อเป็นชื่อว่ากระบี่กู้บัลลังก์นะครับ ซึ่งสองเล่มจบอันนี้ก็ซื้อมาในราคาพิเศษเหมือนกันนะครับ เอ่อเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับสองเล่มนะครับ เรื่องรอยแหนเงาจอมยุทธเป็นผลงานของนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่แห่งฮ่องกงนามเนี่ยอู้เซ็งซึ่งเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงเคียงคู่มากับกิมยงเรื่องรอยแหนเงาจอมยุทธได้รับคำวิจารณ์ว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่เขียนได้ดีที่สุดของเขาโดยเฉพาะเนี่ยอูเซ็งชมชอบ เตียตังปัง ผู้เป็นตัวเอกของเรื่องนี้ที่สุดรอยแหนเงาจอมยุทธอาศัยเกร็ดประวัติศาสตร์ตอนหนึ่งในราชวงศ์เหมิงหรือหมิงนะครับเขียนถึงขุนนางผู้จงรักต่อต้านมองโกด้วยสามารถสอดแทรกด้วยความรักอันโศกซึ้งตึงตราระหว่างเตียตังปังกับ ฮุนลุยนะครับตลอดทั้งเรื่องเต็มไปด้วยการต่อสู้บุญคุณความแค้นเรื่องราวตื่นเต้นชวนติดตามทั้งยังลึกซึ้งคมคายสมกับเป็นหนึ่งในสุดยอดนวนิยายกำลังภายในแห่งบรรณพิภพนะครับ จริงๆผมจะเปิดเล่มหนึ่งให้ดูนะครับเพราะว่ามันจะมี อันนี้ที่คั่นหนังสือก็สวยงามมากนะครับ เพราะจะมีบทกวีที่เป็นลำนำก่อนเปิดเรื่อง นี่ครับ เป็นลำนำเอ่ออ้วงโคยซัวนะครับ ยืนอ้างว้างเดียวดายใจกำสดรักแค้นหมดมาลายเฉกเมฆพลิ้วผัน เหลือสาราแหว่งวิ่นสิ้นจำนันน้ำไหลหลั่งแหน่คล้อยสิ้นรอยตามเงาจอมยุทธในจิตใจสถิตงามความในใจชนี้จะวานใครถ่ายทอดเอ่ย อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหม่ของเคโงฮิกาชิโนะนะครับจริงๆเรื่องนี้ไม่ แปลเป็นภาษาไทยใหม่แต่ว่าไม่ถูกเขียนขึ้นใหม่นะครับเขียนในปีประมาณหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับชื่อฆาตกรรม สิบเอ็ดอักษรนะครับคุณพลอยทับทิมทับทิมทองเป็นผู้แปลนะครับ ผลงานชิ้นเอกสุดคลาสสิกของผู้เขียนได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงจนต้องเขียนซ้ำกว่าเจ็ดสิบเจ็ดครั้งในญี่ปุ่น และสร้างเป็นละครโทรทัศน์มาแล้วนะครับ คาวาซึคนรักของฉันถูกฆ่าด้วยยาพิษและโดนทุบหัวซ้ำจากนั้นคนร้ายก็นำศพไปทิ้งที่ท่าเรืออย่างไม่ใยดี ฆาตกรต้องเกลียดชังเขามากเพียงใดถึงสังหารด้วยวิธีการโหดเหี้ยมเช่นนี้ ไม่นาน นิซาโตะช่างภาพหญิงซึ่งเคยร่วมงานกับเขาก็ถูกฆ่าอีกคนฉันสันนิษฐานว่าทั้งสองคดีอาจจะเกี่ยวข้องกัน จึงตัดสินใจไล่ล่าหาความจริงกระทั่งรู้ว่าเขากับหล่อน เคยเข้าร่วมการล่องเรือด้วยกันเมื่อปีที่แล้วทั้งยังเกิดอุบัติเหตุเรือล่มจนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย ฉันพยายามสอบถามข้อมูลจากบรรดาผู้รอดชีวิตทว่าพวกเขาเหล่านั้นกลับถูกฆ่าไปทีละคนเสียก่อนโดยก่อนตายทุกคนจะรับจดหมายปริศนาซึ่งพิมพ์ด้วยอักษรภาษาญี่ปุ่นสิบเอ็ดตัวเป็นประโยคว่าด้วยแรงแค้นจากเกาะร้าง ความจริงอันสลับซับซ้อนที่ซุกซ่อนอยู่ภายในอักษร สิบเอ็ด ตัวคืออะไรกันแน่ อันนี้ราคา สามร้อยสิบเก้า บาท แต่ลดแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งหมดมี เก้า บทนะครับ อีกเรื่องที่อยากจะแนะนำก็คือ คราวนี้เป็นนักเขียนของตะวันตกนะครับ ชื่อเรื่อง Silent Patient นะครับ ปมเลือดไม่เงียบของ Alex เอ่อ Michaelides นะครับ อันดับหนึ่ง New York Times Bestseller ยอดขายกว่า หกแสน เล่ม ตีพิมพ์มาแล้ว สี่สิบสอง ประเทศทั่วโลกนะครับ อันนี้ถือเป็นงานแจ้งเกิดของ Alex Michaelides เลยนะครับ เขียนในปี เอ่อ สองพันสิบเก้า แล้วต่อมาจริงๆมีเรื่องชื่อ The Maiden เขียนเป็นเรื่องถัดมา แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแจ้งเกิดแล้วก็ ถือว่าดังมากๆนะครับ ภาพวาดดังกล่าวเป็นภาพเหมือนตัวเอง เธอยืนอยู่หน้าขาตั้งและผืนผ้าใบ มือถือพู่กันที่มีสีแดงกำลังหยดลงมา ร่างเปลือยเปล่ารอยแผลเป็นยังหมัด ใหม่บนข้อมือทั้งสองข้าง เธอกำลังวาดภาพหากผืนผ้าใบตรงหน้าเธอในภาพกลับว่างเปล่า ริมฝีปากแย้มเผยอทว่าไม่ปริปาก อลิเซียเบเรนสัน จิตรกรสาวเปี่ยมพรสวรรค์ถูกจับในข้อหา ฆาตกรรมโหดสามี แต่ศาลตัดสินให้เธอพ้นคุก และเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลจิตเวช ไม่มีใครรู้ความจริงของคดีนี้ เพราะตั้งแต่สามีตายอลิเซียไม่พูดอีกเลย จนกระทั่งนักจิตบำบัดคนหนึ่ง ยื่นมือเข้ามาเพื่อช่วยเหลือให้เธอพูด และหวังคลี่คลายปมปริศนาลึกลับของคดีนี้นะครับ ก็ถูกวิจารณ์ว่าเป็นเรื่องที่ ลึกลับซับซ้อน แล้วก็ได้รับคำวิจารณ์ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการพิมพ์ครั้งที่สองนะครับ แปลโดยคุณวรินทร์วารีนุกูลนะครับ สำนักพิมพ์ยูนิคอร์นนะครับ บทนำก็จะเริ่มจากไดอารี่ของอลิเซีย เบเรนสันนะครับ อันนี้ก็ได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก บูซีเอ็นนะครับ ก็ขอจบช่วงแรกแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสจะแนะนำ หนังสือกลุ่มที่เหลือนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ Attention please. Do not sit or lie down on staircases, escalators, or on the floors of the M R T stations.